สวัสดีครับพบกับผมครับช่อง CHICKEN NATURE นะครับ เป็นการเลี้ยงไก่บ้าน แบบธรรมชาตินะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดู ไก่ ที่ผมทำคอกไว้ ตั้งแต่ EP ก่อนนะครับ นี่จะมาให้อาหารมาดูกัน คือคอกทั้งหมดผมจะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับ ที่คือส่วนที่1ส่วนที่2แล้วก็ส่วนที่3ตรงที่ผมอยู่ ส่วนข้อที่1นั้น ผมจะไว้สำหรับพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์นะครับ พอเขาออกไข่ฟักไข่มาแล้ว ผมก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นที่พัก ลูกอ่อนนะครับ เนี่ย หลังจากที่เขาเริ่มโตประมาณ 2-3 เดือน ผมจึงจะย้ายไปไว้คอกนี้นะครับ นี่จะเป็นคอกสำหรับหนุ่มสาว ที่ตัวกำลังเริ่มโตครับ ผมพาเข้าไปดูนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีไก่นะครับ เพราะผมย้ายออกไป ไว้ที่ทุ่งนา อันนี้คือคอกที่อยู่ที่บ้านครับคอกที่อยู่หลังบ้าน นี่ครับ พอเขาเริ่มที่จะผสมพันธุ์ได้ ผมก็จึงจะย้ายมาอยู่ รวมกันกับคอกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ คือผมจะทำแบบให้เรียนแบบธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ผมจะล้อมตาข่ายออกไป ยาวประมาณสัก 30 เมตรครับ ความยาว นี่ครับ ภายในคอกก็จะมี ตรงที่เขาฟักไข่ สำหรับแม่ไก่ นี่ครับ คือข้างในผมก็จะปล่อยโล่งอย่างนี้เลยครับ เพราะจะทำให้มีพื้นที่แบบ กว้างๆเพื่อให้เขาได้ คุ้ยเขี่ยหากิน ตามพื้นด้วย และจะไม่ทำให้เขาเครียดด้วย ครับ อากาศเย็นสบายครับเพราะอยู่ใต้ต้นไม้ คือหลังคา ผม ก็ยังทำไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นสังกะสีเก่า ที่รื้อออกมาจากคอกวัว เราก็ไม่ได้ใช้งานแล้วผมก็เลยเอามา มุง ตรงไหนที่มันรั่วผมก็จะใช้นี่ครับ เป็น ผ้ายาง เอามาคลุมแล้วก็เอาไม้ทับอีกที เพื่อจะไม่ให้ฝนรั่วลงไป โดนเขา คือสำคัญมากครับ เวลาที่ แม่ไก่กำลังจะฟักไข่ เวลาเขาไข่แล้วเนี่ย ถ้าโดนน้ำปุ๊บ ไข่จะเน่าเลยครับเอาได้ไงนั่น อ๋อนี่เขาเพิ่ง ฟักได้4 ฟองครับ น่าจะประมาณ วันหรือ2 วันที่ผ่านมานี่เอง นี่ครับ ถ้าโดนน้ำไข่จะเน่าแล้วเขาจะไม่ฟักครับก็จะกลายเป็นไข่เน่าทีนี้ เอาเป็นว่าเจอกัน <coughs> คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้แต่ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ